สวัสดีครับ วันนี้สวนวังพลากรได้นำ ผึ้ง จาก ลำพูนนะครับ จากพี่รัตนากรอินทจักร ประธานกลุ่ม ผู้เลี้ยงผึ้งนะครับ ของลำพูนอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งผมก็ นำมาเตรียมไว้ ในป่าอะโวคาโดนี่แหละครับ นี่อะโวคาโด ตอนนี้อะโวคาโดก็เริ่มฟอร์มตาดอกบ้างแล้ว เราก็เลยมาเตรียมผึ้งไว้ก่อน เป็นการทดลองดูนะครับว่า ใช้ผึ้งในการช่วยผสมเกสร แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็นำมา อยู่ที่5 ลังนะครับ รอดูก่อนว่า เป็นอย่างไรบ้าง ได้ผลอย่างไรบ้าง แล้วยังไงก็เราจะแจ้งให้ทาง สมาชิกทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาต้นพฤศจิกาก็จะมีดอกอะโวคาโดแล้ว ตอนนี้ก็เลยมาเตรียมไว้ก่อน แล้วไงก็จะรายงานให้ทราบอีกทีนะครับ